การแข่งขันทำอาหารระหว่างเชฟผู้ท้าชิง เชฟยงยุทธสุดยอดเชฟแห่งการผสมผสานอาหารจีนร่วมสมัย กับเชฟกระทะเหล็กอาหารจีนร่วมสมัย เชฟป้อม ในโจทย์วัตถุดิบหลักหอยเป๋าฮื้อ และเป็นการประลองยุทธศึกแห่งอาหารจีน ที่เดิมพันด้วยความเป็นสุดยอดฝีมือ เชฟทั้งสองก็เริ่มเนรมิตสุดยอดเมนูออกมาท้าดวลกันแล้ว เมนูของเชฟท่านใดจะได้รับมาซึ่งชัยชนะต้องมาลุ้นกันล่ะครับ
วันนี้นะครับอย่างที่บอกไว้นะครับว่าเป็นการแข่งขันแมตช์แรกนะครับผมของเชฟกระทะเหล็ก
ใช่
อาหารจีนร่วมสมัยเชฟป้อมนะครับผมซึ่งวันนี้แพ้ไม่ได้ครับ อันนี้ก็ทางผู้ช่วยของเชฟกระทะเหล็กนะครับ ก็
เอาแป้งไปใส่เครื่องรีดนะฮะ
เอาแป้งมาแล้วนะครับ เหมือนจะทำใช่แต่เป็นเหมือนเครื่องทำเส้นหรือเปล่า
เอ๊ะเหมือนปลาท่องโกแต่นี่ดูเหมือนทำพาสต้านะ
ผมว่าเป็นเส้นผมว่า
ฮะเป็นเส้นนะครับ
ทำเป็นเส้นใช่
ถูก
คุณจะคิดครับ
ครับผม
ผู้ช่วยเชฟกระทะเหล็กนะครับตอนนี้เขากำลังทำเส้นปากิลินี่นะครับซึ่งเชฟนะครับใช้แป้งข้าวโพดนะครับโพเลนต้าไข่น้ำน้ำมันมะกอกนะครับมาผสมนวดให้เป็นแป้งนะครับในเมนูปากิลินี่ผัดซอสเป๋าฮื้อกับตังซุงแล้วครับ
โอ้โห ตอนนี้เส้นนั้นนอกจากแป้งแล้วนะครับไข่แดงแล้วมีโพเลนต้าด้วย
โพเลนต้าคือแป้งจากข้าวโพด
ใส่โพเลนต้าเข้าไปอันนี้ไม่อ้วนครับผมทานได้เยอะเอาละครับตอนนี้นะครับผมฝั่งเชฟผู้ท้าชิง
เจียวกระเทียมเรียบร้อยแล้ว
เจียวกระเทียมนะฮะใส่
แล้วก็ใส่ผงกาแฟ
พริก
พริก
ลงไป
ไทย
ไทยพริกไทยดำ
เห็นไหมฮะ
พริกไทยดำ
เยอะ
ใช่ไหมฮะ
พริก
เลย
เอาพริกไทยดำ
ไทยดำ
โอ้โหน่ากินมากดูควันสิครับนี่ไฟแรงตลอดนะครับไฟแรงตลอดที่เห็นอยู่นี่นะใส่น้ำมันหอยลงไป
ฮะ แล้วก็ใส่ซอส
ได้กลิ่นหอมของพริกไทยดำ
ฮะ
โอ้
แล้ว
ครับผม
มาถึงนี่แล้วนะครับกลิ่น
ครับ โอ้ตอนนี้ก็ปรุงด้วยนะครับไม่มีการตวงนะครับรสมือล้วนๆนะครับผม
ใช่ครับนี่คือกาแฟใช่ไหมฮะ
โอ้กา แฟครับ ครับผม
เนี่ยมันจะหอมกว่าตรงเนี้ยแล้วเดี๋ยวคงเอาไปกรอง
อันนี้ผงกาแฟ
น่าจะเป็นอย่างนั้น
แสดงว่าพี่บีต้องเคยกินเมนูอะไรคล้ายๆแบบนี้ใช่ไหมฮะ
เคยครับ
มันจะออกมาเป็นยังไงครับพี่บีครับ
มันจะออกมาเค็มๆหอมๆ
ต่อไปนะครับทางเชฟกระทะเหล็กตอนนี้เริ่มหยอดอะไรลงไปเอ่ย
อ๋อไม่ใช่ต่างเช่าอันนี้ไม่ต่างเช่า
เหมือนโสมนะ
คุณจะคิดครับ
ครับ
ในมะละกอนะครับของเชฟกระทะเหล็กนะครับตอนนี้นะครับเชฟกระทะเหล็กกำลังจะทำให้สมุนไพรต่างๆ มาปรับสมดุลในร่างกายเรานะครับเขาใส่โสมอเมริกานะครับผสมถั่งเช่าเกากี้เห่งยิงนะครับลงไปนะครับเดี๋ยวเราจะได้ทานนะครับเมนูเป๋าฮื้อตุ๋นชาโสมกับถั่งเช่าในมะละกอสุกแล้วครับ
อ๋อตุ๋นยาจีน
ใช่อันนี้ไม่เคยกินเลย
ไม่เคย
ไม่เคยฮะไม่เคย
ไม่เคยกินเลยครับผมมีตุ๋นในมะละกอเนี่ย
แล้วก็มีโสม
กลับมาทางเชฟผู้ท้าชิงครับมีมะพร้าวด้วยมีมะพร้าวน่าจะชอบมะพร้าวอ่อนมะพร้าวเผานะครับ
เกินเลยไปด้วยซ้ำ มะพร้าวอ่อนฮะมะพร้าวเผาครับ
มาป้าเผา
หอมอร่อย
นี่ก็ทำเป็นภาชนะเหมือนกันก็แปลว่าจานแรกใกล้จะเสร็จแล้วครับ
เหลือเวลาอีก30 นาที
โอ้โห 30 นาที
30 นาที
30 นาที
แล้ว เหลืออีก30 นาทีเท่านั้นนะครับเร่งมือนะครับ
โอ้ย ทันหรือเปล่าลงทันหรือเปล่า
ครับตอนนี้เอากลับมาทางเชฟกระทะเหล็กครับ
ดูซอสเบโกมันเรียบร้อยแล้วนะ
น่าเอาน้ำนะฮะน้ำซุปนะครับ
ไม่มีฝาปิด
ในนั้นก็จะมีแฮมอยู่นานใช่ไหมครับแล้วก็จะมีสะโพกหมู
ถูกต้องมีเนื้อหมูถูกต้อง
เอาใส่ลงไป
นะครับ ใส่ลงไปนะครับโอ้โห
อ๋อเป็นน้ำซุป
เพื่อให้
เป็นน้ำซุป
ทำเป็นน้ำซุป
น้ำโสมเนี่ย
เหลืออีก15
อะไรฮะขยายตัวออกก่อน
ครับ
นะฮะผู้ใช้จริงกำลังทำน้ำซอสเอาน้ำตาลใส่ลงไป
ครับผม น้ำตาลแดงน้ำตาล
นั่นเลย
น้ำตาลอ้อย
brown sugar น้ำตาลอ้อยใช่
แดงฮะ
น้ำตาลอ้อย
อันนี้ลักษณะเหมือนน้ำเฉาก๊วยเลยนะฮะ
อันนี้น้ำขิง ครับผม
ฮะ
โอ้โห
โอ้โหใส่น้ำตาลเข้าไปนะครับ
เข้มมากเลยอ่ะ
พุทธกิจครับ
ครับ
ตอนนี้ที่เห็นนะครับเชฟผู้ท้าชิงของเรากำลังทำขนมหวานเป็นอาหารหวานนะครับ ข้างในนั้นมีขิงแก่ใบเตย น้ำตาลแดงนะครับ เดี๋ยวเขาจะนำเป๋าฮื้อมาต้มในน้ำขิงเนี่ยนะครับ เราจะได้ทานในเมนูเป๋าฮื้อน้ำขิงไข่หงส์ครับ
โอ้โห โอ้โหชื่อน่าทานมากไข่หงส์ด้วย
มีไข่หง
โอ้ยังไง
อุ้ยแต่กลิ่นมันก็แรงนะมันจะกลบกลิ่นของ
แรงฮะ ใช้ข่าแก่
ครับ
เป๋าฮื้อไปหมดไหมคะ
ไอ้ขิงแก่ไงฮะ
มาทางเชฟกระทะเหล็กตอนนี้นะหั่นเป่าฮื้อเป็นลูกเต๋านะครับ
โอ้ยเป๋าฮื้อของ
ว้าว
เป๋าฮื้อของเชฟกระทะเหล็กก็นุ่มนะดูจากการมีดไปแล้วเนี่ย
ครับนุ่มนี่ฮะมีหั่น
น่ากินจัง
เห็นชัดแล้ว
ดูสิครับ
เลย
สังเกต
โอ้โห
ดึงเลย
ขอบนี้
เห็นไหมนิดเดียวหลุดเลย
นี่
ขอบนี้จะนิ่ม
ขอให้เก็บไว้เก็บไว้อันนั้นอร่อย
โอ้ โห
ขอบนี้นะ
ดูสิครับมันเด้ง
ฮะโอ้โหดู
รับคมมีดแค่ไหนอย่างนั้น
นี่
ตายแล้ว
นั่นแหละ
และอย่างเชฟโบเชี่ยวชาญแน่นอนดูแบบนี้แล้วอร่อยแน่นอนไหม
อร่อยแน่นอนอันนี้พอดีพอดีไม่ยัง
แน่นอน
ฮะ
ไงก็ไม่แข็งกันไป
ดูหนึบหนึบ
แล้วไม่เปื่อยจนเกินไปด้วย
ครับ
ไม่
เพราะกินเป่าฮื้อต้องมี
ท่านผู้ชม
texture หน่อยนะ
ใช่
ครับ
ท่านผู้ชมที่ดูอยู่ตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงคืนกว่าๆแล้วไม่ต้องไปหาปลาอื้อที่ไหนกินเลยนะครับตอนนี้
ครับนิมิตเอาตัวนี้ครับนะฮะอิ่มทิพย์กัน
ฮะ
ถูก
นี่ครับกลับมาทางเชฟผู้ท้าชิงครับฝั่งนี้ก็ใช้มะพร้าวนะครับมะพร้าวครับแล้วก็มี
ที่ทางฝั่งผู้ท้าชิงเอาตักเนื้อมะพร้าวใส่ลงไปนะฮะ
กับอะไรอ่ะ
เหมือนไข่ปะครับเหมือนไข่หวานอย่างนั้นนะฮะ
ไข่
ถูกต้อง
คล้ายๆไข่
ถ้าไข่ได้เป็นไข่นกกระทานะสี
ไข่นกกระทา
นกกระทาเล็กไข่
ใช่ไหมฮะ
เล็กๆ
ใช่ฮะ
ไข่นกกระทา
ค่ะ
ไข่นกกระทาครับ
คุณชาคิดครับ
น่ารักครับ
ถูกต้องแล้วละครับ นั่นก็คือไข่นกกระทานั่นเองนะครับ เทคนิคของเชฟเขาบอกว่าถ้าไข่ขาวเริ่มจับตัวแข็งเป็นสีขาวขุ่นให้รีบตักขึ้นมานะครับ เพื่อไม่ให้สุกเกินไป เพราะว่าไข่นกกระทาในเมนูนี้เป็นไข่นกกระทายางมะตูมในเป๋าฮื้อน้ำขิงไข่หงส์ละครับ
โอ้โห
อ๋อ
ไข่
ไข่นกกระทา
โอ้โห
น่ากินนะผมไม่เคยกินนะ
นี่เองเป็นตัวแทนของไข่หงส์
ไม่เคยนะ
เป็นหอยเป๋าฮื้อนี่ทำเป็นของหวานนะโอ้
ผมยังสงสัย
ใช่
โห
นะครับโอ้นี่ดูสิครับโอ้โห
ดูดิ
โอ้ยดูสีสวยนะฮะ
สวยมากใสมาก มาทางเชฟกระทะเหล็กกันบ้างดูครับดูครับตอนนี้นะครับกำลังจะเอาเป่าฮื้อที่หั่นมาใส่ในมะละกอนะครับในซุปสมุนไพรนะ
เอาเป๋าฮื้อใส่ลงไป
โอ้โหและน้ำสมุนไพรที่อบนึ่งไว้แล้วเนี่ยนะตอนนี้รู้สึกจะ
ครับ โอ้โห
ซุป
ได้รับรสชาติของสมุนไพรเต็มที่แล้ว
สมุนไพรยาจีน
ครับใส่เข้าไปคนละ2 ชิ้นอย่างนั้นครับเพราะไม่งั้นเนี่ย
แม่นี่
ใส่มากกว่านี้หน่อย
คุณโฮ
3 ชิ้นก็ได้ไม่เป็นไรใส่อีกใส่
ไม่พอ
คุณโฮฮะ
เข้าไป
ผมว่ารสชาติอันนี้มันฟ้องแล้วใช่ไหมว่าเชงเชงแล้วใช่ไหม
ฮะ
ถูกต้อง
ใช่ไหมฮะ
อันนี้มันคือความหอม
มันสดชื่นไงฮะ
ความหอมของ
สดแล้วมันคล่องคอ
วันนี้นะครับอย่างที่บอกครับเป็นศึกระหว่าง2เชฟอาหารจีนสไตล์ร่วมสมัยนะครับอาหารจีนร่วมสมัยต้องมาชิงแชมป์กันนะครับผมและที่สำคัญเป็นแมตช์แรกของเชฟอาหารจีนร่วมสมัยเชฟป้อมของเรานะครับแพ้ไม่ได้
ใช่
คุณชาคริตอย่าพูดนะครับว่าแพ้ไม่ได้
แพ้ไม่ได้นะ
ใช่ไหมฮะ
โอ้โหแล้วดูแกหั่นไซส์โฟกรานะครับเชฟกระทะเหล็กของเรา
นี่
โอ้ย
อย่างหนา
แบบ กรอบแบบ
รักเชฟ
นะครับ
ไม่ปราณีปราศัยเลยนะครับ
แต่อย่าลืมนะครับโฟกรานะครับมีรสชาติเป็นเอกลักษณ์นะครับผมที่เตะจมูกมากๆเตะลิ้นด้วยเพราะฉะนั้นสามารถขโมยความ
ครับ
ขโมยซีนนะ
ความอร่อย
ขโมยซีนของตัวเป่าฮื้อไปได้เต็มๆ
อันนี้ทางฝั่งผู้ท้าชิง
หน้า
ทอดแล้ว
เมื่อกี้ยังสดอยู่ตอนนี้ทอด
ผู้ท้าชิงทอดเผือก
ครับ
ออกมาออกสีทองทอง
หั่นเก่งจังเลย
และจะบอกว่าเผือกนี่นะครับผมทอดให้อร่อยยากมาก
เก่งนะเหมือนไพ่นะ ใช่
เหรอ
ถ้าเกิดต้องพอดีเลยครับต้องดูที่สีมันต้องดูที่สีอย่างเดียวเลย
สีที่ขอบ
คุณชาคิดครับ
ครับผม
ผมขอแจ้งเมนูนะครับของเชฟผู้ท้าชิงนะครับวันนี้ 4 เมนูด้วยกันนะครับ เมนูที่ 1 สเต็กเป๋าฮื้อฮ่องเต้ เมนูที่ 2 สลัดสี่เซียน เมนูที่ 3 เป๋าฮื้อลาติน และเมนูสุดท้ายเป๋าฮื้อน้ำขิงไข่หงส์ละครับ
โอ้โห ทางเชฟผู้ท้าชิงใช้เผือกนะครับ
ครับ
มาประกอบกับสเต็กเป่าฮื้อ
ครับ
ในแต่ว่าทางเชฟกระทะเหล็กเห็นโฟกราจะทำเป่าฮื้อโรซินี่หรือเปล่า
อืม
เดาไม่ออกเลยค่ะตอนนี้
นะเดาไม่ออกต้องดูแต่ตอนนี้นะครับผู้ช่วยเชฟกระทะเหล็กมาแล้วครับโฟกรามาครับโอ้โห
นี่ฟัวกรา ทอดกำลังงามเลยครับ
นะฮะ ทอดกับมีบ้างเล็กๆมีบ้างเล็กน้อยนะครับ
ฮะ บ้างเล็กน้อยเพื่อให้
ทอดกับกระเทียมกับไทม์ฮะรู้สึกนะครับหรือโรสแมรี่โรสแมรี่ครับ
ฮะ โรสแมรี่ฮะ
กับโรสแมรี่นะฮะ
แม้แล้วน้ำมัน
ราดไปน้ำมันราดใส่ไป
อย่าทิ้งนะนะ
อะ
น้ำมันอย่าทิ้งนะฮะครับ
อย่าทิ้งครับผมเป็นเกรวี่ชั้นดีเลย
ง่ายที่สุดทำอะไรรู้ไหมคลุกกับเส้นสปาเกตตี้เลยครับ
ฮะ ครับผมโอ้เลยฮะ
ฮะ
โอ้จริงจริงจริงครับตอนนี้กลับมาทางเชฟผู้ท้าชิงนะครับโอ้นี่มาครับโอ้โหซอสกาแฟของแก
เชียวสบายครับนี่โอ้โหซอสกาแฟผัดกับเป๋าฮื้อเลย
นี่ตกลงทำแบบคลักนะครับผมทำแบบข้นเลย
ฮะ
นะครับโอ้โหน่ากินมาก
น้ำคลุกคลิก น้ำคลุกคลิก
ใช่
เหลือเวลาอีก15 นาที
15 นาทีสุดท้าย เร็วมากครับสำหรับแบบนี้นะเรานั่งกันอยู่ตรงนี้เวลารู้สึกว่าไปเร็วมากอ้าว15นาทีครับ
ไฟแรง
เริ่ม
ใส่น้ำมัน
ใส่น้ำมัน
เอาน้ำมันใส่
ลงนิดนึง
นิดนึง
แล้ว
ผัดเลยครับ
ผัดแล้วครับ
อ๋อ
มีน้ำมีน้ำมันนะครับที่ใส่ลงไปนะครับ
และน่าจะมีเหล้าด้วยอีกหรือเปล่าฮะ
เหล้าจีนใช่ไหมบอกมีเหล้าจีนอ๋อเป็นแป้งด้วยครับผมเป็นน้ำผสมแป้งน่าจะเป็นแป้ง
ทำเป็นน้ำคลุกคลิก
ฮ่องกงนะครับ เนี่ยฮะ
เป็นของกงตอนนี้ยังไม่ได้ใส่
ยังไม่มีไหม
ยังไม่ได้
ยัง
อ๋อ
ใส่
นะฮะ
เป็นเดือดข้นเป็นเดือดน้ำเฉยๆนะยังไม่ได้ใส่แป้ง
ถูกต้อง
นี่
ขอบคุณมากนะคะที่เชิญมาวันนี้
ครับผมทุกครั้งที่คุณเอมาก็รู้สึกว่าจะ
แม่
เป่าคือ
คุ้มทุกครั้งนะครับ
โอ้โห
ทุกครั้งที่มานี่ไม่มีครั้งไหนที่ไม่คุ้มนะครับ
ฟัวกรา
มายังไม่เคยเจอปลาร้าปลาแดกใช่ไหมฮะ
ยินดีค่ะ ยังค่ะยัง
กลับมาทางเชฟผู้ท้าชิงครับเอาน้ำซุปมาเทนะครับผสมกับอะไรเอ่ยนะมีเป่าฮื้ออยู่
ใช่เวลาตัด
ใช่ฮะ
ใช่
มันเสียเวลาเทดีกว่า
แล้ว ทำไมน้ำถึงเป็นสีแดงๆนี่ฮะใส่ไวน์แดง
คุณชาคิดครับ
วายหรือเปล่า
ลงไปครับ
ถูกต้องแล้วนะครับเขาใส่ไวน์แดงลงไปนะครับ โดยการผสมน้ำสต๊อกแล้วก็น้ำขึ้นช่ายจีนนะฮะแครอทต้นหอมพริกไทยดำกระเทียมขิงนะครับกำลังตุ๋นหอยเป๋าฮื้อนะครับ
สมกับน้ำซุป
และนี่ก็คือสเต็กเป๋าฮื้อฮ่องเต้ละครับ
อ๋อคุณชาคริตครับอันนี้เป็นวิธีการเดียวกับที่คนฝรั่งเศสทำ coq au vin หรือ bœuf bourguignon
ใช่
ลักษณะเดียวกันเลยฮะเครื่องปรุงก็เหมือนกันแล้วก็ใช้ไวน์แดงเหมือนกันด้วย
ถูกต้องครับ ตอนนี้มาทางเชฟกระทะเหล็กครับนี่ครับเป่าฮื้น
เป่าฮื้อ
เป่าฮื้อของเชฟกระทะเหล็ก
เหมือนเป่าฮื้อน้ำแดง
พร้อม
ของเชฟป้อม
ลงมานะของเชฟป้อมของเราแสดง
ซอสคลุกคลิก
อันนี้
ว่าเมื่อกี้ต้องมีใส่แป้งไปบ้างแล้ว
ฮะต้องมีฮะ
เพิ่งใส่เมื่อกี้
คลุกคลิก
เพิ่งใส่เมื่อกี้ใช่ไหมตอนท้าย
เพิ่งใส่ก่อนปรุงฮะ
ใช่ใส่บอก
เพราะใส่มากแล้วก็มันจะ
ครับผม น่ากินมากนะครับผมและธรรมดานะครับผมก็จะมาอยู่เป็นแบบโอ้โหน้ำแดงนะครับผมในหม้อนี่เสิร์ฟกันแบบว่าในสไตล์ contemporary นะครับผม
แบบฝรั่ง
นี่มาทางผู้ช่วยของเชฟผู้ท้าชิงนะครับ
เอาละครับเอาน้
น้ำขิงใส่แล้วนะครับ
ถูกต้อง
ำขิงแปะกล้วย
โอ้โหน่ากินมาก
โอ้น่ากินมากเลย
นะ
โอ้แล้วยิ่งถ้าเกิดแบบหน้าหนาวนะครับอากาศหนาวๆนะครับผมแล้วทานเมนูนี้ผมว่าต้องอุ่นสบาย
ดูเหมือนน้ำเฉาก๊วยคุณเอ๊ะเคยกินใช่ไหมฮะ
happy หลับสบายครับแบบนี้
อ๋อ
หลับสบายแน่นอน
เช้ากินดีนะครับผมกลางคืนกินก็ยิ่งดี
นี่เป่าฮื้อ
กินตอนไหนก็ดีหมดแล้วครับ
สไลด์วางไว้
กินตอนไหนก็ได้ค่ะ
ใช่ครับ
โอ้โห
อันนี้ของเชฟกระทะเหล็ก
มาครับตอนนี้โอ้โหจัดแต่งเอาเห็ดเชลมานะครับ
เอาอะไรเนี่ยเอาแครอทมะละกอน่ะ
เอาแค่โอ้โห
มาแกะเป็นรูปนกอินทรีนะฮะ
อินทรีย์
ขั้นเทพ
อินทรีเกาะ สวยนะเนี่ย
โอ้สีสันสวยงามครับ
โอ้โห
คุณจะคิดครับ
แล้วก็ครับผม
เมนูนี้นะครับของเชฟกระทะเหล็กนะครับโอ้โหตกแต่งจานเป็นนกอินทรีสวยงามทีเดียวนะครับเขาบอกว่าจริงๆเมนูนี้เป็นเมนูร่วมสมัยเพราะว่าปกติเป๋าฮื้อเนี่ยมักจะทานคู่กับผักนะครับแต่ในงานนี้เชฟกระทะเหล็กได้สร้างสรรค์ขึ้นมานะครับนำมาทานคู่กับตับห่านและเห็ดนะครับพัฒนาไปอีกขั้นหนึ่งในเป๋าฮื้อเจ้าสมุทรเจียนซอสตับหงกับเห็ดป่าแล้วครับ
โอ
โอ้โห้
ย
มีโฟกราอยู่ในจานนี้ด้วย
ใช่ไหมครับเป็นเรซินี่น้ำแดง
ใช่ครับ
นะครับแต่ว่า adapt ได้ดีจริงๆแล้วก็ใช้ผัก
เห็ดดูเป็นสีทองมาก
ฮะ
rocket เช่นเดียวกันต่อครับตอนนี้มาทางผู้ช่วยของแชมป์ท้า
อ่ะ ผู้ท้าชิง
ผู้ท้าชิงนี่ไงฮะ
ชิงเริ่มจากหัวสวยงามนี่ดูสเต็กครับโอ้โห
นี่ไงครับสเต็กเป๋าฮื้อในซอสล่ำแดงนะเนี่ย
โอ้โหน่ากินมาก
ใหญ่มาก
สวยมากเลยครับ
สุดยอด
อ๋
โอ้สวยงามมาก
มียา
อ
มียาจีน
จีนให้อยู่
แล้วยาจีน
รอบนอกแต่ง
รอบนอก
ที่ท่านเมื่อกี้เอา
ให้สวยงาม
ใช
ไปไว้ข้างน่อก
ข้างล่างก็มีคะน้าอ่อน
นะคณะดอกฮะ
มีคณะ
คะน้า
ยอดคณะอยู่
คณะจีนฮะ
ยอดคะน้าอยู่ใช่
มียอดคณะ
คุณชาคิดครับ
ครับ
ที่เห็นนะครับก็เป็นซอสไวน์แดงนั่นเองนะครับโดยการที่เขาเอาน้ำที่ตุ๋นหอยเป๋าฮื้อนะครับมาปรุงรสชาติด้วยน้ำมันหอยซีอิ๊วขาวน้ำตาลแล้วก็เติมแป้งมันฮ่องกงละลายลงไปนะครับทำให้ซอสมีความเหนียวเข้มข้นนะครับน่ารับประทานอย่างนี้ในเมนูสเต็กเป๋าฮื้อฮ่องเต้ละครับ
โอ
โอ้โห
้
สุดยอด
ชื่อจริงๆฮะ
น่ากินมากๆครับสมแล้วนะครับกับเป็นเชฟที่เคยทำงานระดับเชฟมิชลินสตาร์มาแล้ว
สม
ใช่
เนียบจริงๆ
ทางด้านเชฟผู้ท้าชิงสุดยอดเชฟแห่งการผสมผสานอาหารจีนร่วมสมัยก็ได้รังสรรค์เมนูออกมาท้าดวลอย่างน่าตื่นตาดูท่าศึกการประชันฝีมือในวันนี้เชฟกระทะเหล็กคงได้เจองานหนักแล้วเขาจะสามารถรักษาศักดิ์ศรีความเป็นสุดยอดไว้ได้หรือไม่ช่วงหน้าห้ามพลาดครับ